ผมจะสู้ เนท My Mate Nate เป็นตัวแทนคนไทยขึ้นชกมวยประเทศอังกฤษรอบที่สองครั้งนี้ ฟิตซ้อมอย่างหนักเป้าหมายคือคว้าชัยชนะให้กับชาวไทย ถึงแม้จะมีสายเลือดอเมริกันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มองประเทศไทยเป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง เลยก็ว่าได้สำหรับยูทูบเบอร์ดัง My Mate Nate หรือเนทนาธานบาร์ลิงล่าสุดได้กำหนดขึ้นชกบนเวที Influencer Boxing ที่ประเทศอังกฤษรอบที่สองเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับประกาศตัวคู่ชกเป็นดาราดังที่สุดในบราซิล เขาชื่อไวเดอร์สันผู้ติดตามใน YouTube กว่า สี่สิบสี่ ล้านและในอินสตาแกรมเกือบ หกสิบ ล้านฟอลสำหรับในการขึ้นชกรอบนี้เนท My Mate Nate ได้ซุ่มฟิตซ้อมอย่างหนักหน่วง เพื่อเป็นตัวแทนคนไทย ขึ้นชกมวยบนเวที Influencer Boxing เพราะเป้าหมายของเขาคือ คว้าชัยชนะให้กับชาวไทยเท่านั้นสำหรับการขึ้นชกครั้งนี้ผม My Mate Nate from Thailand ถึงแม้ผมจะเป็นอเมริกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมภูมิใจจริงๆที่ได้เป็นตัวแทนชื่อประเทศไทยในการแข่งครั้งนี้ ไทยคือประเทศที่เป็นบ้านของผม ผมมีคนรักที่นี้มีทีมงานมีบริษัท และผมเริ่มสร้างตัวก็มาจากประเทศไทย ผมมีทุกวันนี้ได้ขอบคุณแฟนคลับ สิบสาม ล้านคน ที่เชียร์ผมและอยู่ข้างๆผมเสมอมาตลอดรวมถึงแฟนน้องเอวาคนสวยของผมที่อยู่ข้างๆผมเสมอ ตอนนี้ประเทศไทยคือบ้านของผมนี่คือปีที่ สิบเอ็ด ที่ผมอยู่ไทยเท่ากับครึ่งหนึ่งของชีวิตของผมแล้วจริงๆ ผมโชคดีและรักประเทศไทยเป้าหมายครั้งนี้ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผมขึ้นชก ผมจะสู้เพื่อคว้าชัยชนะให้กับชาวไทยครับ